เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม Aonic ได้รับเกียรติจากบริษัท SYSTRONICS จำกัด เชิญเข้าร่วมงาน UAV Dinner Talk วันนี้ พรุ่งนี้ และอนาคต อากาศยานไร้คนขับในประเทศไทย ครั้งที่ 3 ประจำปี 2024 โดยภายในงานมีการจัดแสดงนวัตกรรมมากมาย อาทิ หุ่นยนต์สัตว์และคน Marine Survey Matrix 350 RTK DJI Flycart และอื่นๆ อีกมากมาย โดยภายในงานได้รับเกียรติจากคุณอัศวรรณ เลืองชู กรรมการผู้จัดการบริษัท SYSTRONICS จำกัด เป็นผู้กล่าวเปิดงาน นอกจากนี้ยังได้รับความรู้จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ อาทิ ดร.ปกรณ์ อาภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์กรมหาชน นาวาอากาศโทพิทักษ์ ปกรณ์แก้ว ผู้อำนวยการฝ่ายการฝึกอบรม รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมระบบอากาศยานไร้คนขับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ดร.กฤษดา สางสิงห์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทย ดร.จักรพงษ์ ชัยวงศ์ คณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ คุณณัฐพล สิงห์เถื่อน หัวหน้าโครงการอาสาดับไฟป่ามูลนิธิกระจกเงา มากกว่านั้น ทางบริษัท SYSTRONICS จำกัด ยังมอบความสนุกจากมินิคอนเสิร์ตที่ได้ศิลปินรับเชิญอย่างคุณเบน ชลาทิศ สร้างสีสันให้กับผู้ร่วมงานด้วย ทาง Aonic ต้องขอขอบคุณบริษัท SYSTRONICS จำกัด ที่ให้เกียรติในการเชิญในครั้งนี้